เอาปิดท้ายข่าวเราวันนี้กันดีกว่าเนาะวันนี้สำหรับข่าวของสาวลิซ่านั่นเองนะฮะวันนี้
ครับผม ครับ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับเพลงโซโล่ที่ใกล้จะปล่อยของเธอแล้วนะเห็นว่ามีการบอกว่าจะไป ปล่อยครั้งแรกพูดคุยครั้งแรกที่รายการของ Jimmy Fallon ด้วยแหละครับ อ่ะมาดูกัน ในทีนี้ครับต้องบอกว่าลิซ่าลลิษามโนบาลครับนี่ชาวไทยเนาะวัย
อืม
ยี่สิบสี่ ปีน้องเล็กของ BLACKPINK ครับก็โด่งดัง worldwide จริงๆครับล่าสุดส่ง hashtag Lisa on Fallon กระหึ่มเทรนด์ Twitter เลยนะครับยอดทวิตเนี่ยหลายแสนครั้งครับหลังมีการยืนยันว่าเธอจะพาเพลงซิงเกิลอัลบั้มลลิสาเนี่ยครับซึ่งก็เป็นผลงานเพลงเดี่ยวลำดับแรกของเธอไปโชว์เปิดตัวที่แรกในรายการดังของอเมริกาอย่าง
อืม
The Tonight Show starring Jimmy Fallon ครับซึ่งก็ดำเนินดำเนินรายการโดย Jimmy Fallon เองเนี่ยแหละพิธีกรตลกชื่อดังครับวันที่ สิบ กันยายนนี้จากการยืนยันผ่านทางโซเชียลมีเดียของทางรายการครับก็เรียกว่าแหม น่าติดตามก็ไปทุกขณะแล้วนะครับเพราะเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะที่แฟนๆทั่วโลกจะได้พิสูจน์ผลงานเพลงเดี่ยวที่รอคอยของลิซ่ากำหนดปล่อย สิบ กันยายนนี้และอย่างที่แจ้งกันไปก่อนหน้านี้ครับว่า หนึ่ง ชั่วโมงก่อนปล่อย เอ็ม วี นะฮะเวลา สิบสามนาฬิกาตามเวลาเกาหลีใต้คือ สิบเอ็ดโมงเมืองไทยนี่แหละของวันที่ สิบ ครับย้ำเลยนะลิซ่าจะปรากฏตัวในไลฟ์แล้วก็เป็นการพูดคุยกับแฟนๆเกี่ยวกับผลงานเพลงเดี่ยวชุดแรกผ่านทาง V Live ครับและในวันถัดมา สิบเอ็ด นะฮะคือ สิบเอ็ด กันยายนนะฮะเธอก็จะมาปรากฏตัวในรายการของพี่วูดดี้กับ Woody Show นั่นเองครับ
อืม
แหมต้องรอติดตามกันเลยนะฮะน่าจะต้องเป็นอีกหนึ่ง
โอ้โห อืม
ปรากฏการณ์เลยทีเดียว
สุดยอดไอ้นี่จริงๆน่าจะมาไลฟ์ผ่านทางช่องทาง True Insight ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวผมผมผมโทรบอก
ฝากฝากคลิปปอติดตามหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวผมโทรตามน้องลิซ่าให้
เออ
อืม
อย่างอย่างอย่างพี่ปอนี่ไม่น่าลิซ่าแล้วน่าจะลิลิอื่น
ครับ <laughs> อะไรเรียกอะไร
พูดไม่ได้ช่างมันเถอะนะครับ